มาลุ้นหายกั้นหายใจปึ๊บ เช็คแค่มีสีทองด้วย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs summon rush นะครับ ก็นี่เป็นคลิปแรกเลยนะฮะที่เราจะมาเปิด 2,000 เพชรกันนะฮะแต่เดี๋ยวจริงๆอันนี้คือผมเปิด 2 รอบนะฮะขอ 2,000 เพชรรอบแรกนะฮะมาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ โอ้ยเก็บมาตั้งนานนะฮะเพื่อจะได้เจอกับเธอนะฮะไหนๆก็อ่ะเติมตังค์ไปนิดหน่อยนะครับแพ็คเริ่มผู้เริ่มต้นนะฮะได้ใช้สิทธิ์ VIP นะครับเปิดไปเลยนะครับแพ็คนี้ 2,000 นะฮะจัดไป 2,000 เพชรที่เก็บหอมรอมริบมาแต่ว่าเกมนี้แรกๆมันก็ให้เยอะนะฮะลุ้น หายใจลึกๆนะฮะแล้วกดโป้งเข้าไปมาแล้วนะฮะรอบแรก พรวดโป้ง สังเกตการ์ดนะฮะไม่มีสีทองนะฮะโอ้ยไอที่รูปเป็นรูปหน้าเนี่ยคือมันจะเป็น monster นะครับแต่ว่าสีฟ้าเนี่ยก็คือเป็นระดับแบบเกือบสูงสุดนั่นแหละนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเทพจริงๆต้องสีทองนะครับนี่ได้อะไรบ้างลิเลียนะครับลูน่าเอาไว้ up level นะครับโอลิเวียโอเคอันนี้ใช้ได้นะฮะ วีเวเนส อะไรเนี่ยโอ้ยแองเจลัสมีแจกไม่เอา no มาได้บักเคนะฮะ ขอสีดาวดีๆสักตัวหนึ่งเอาโอเค เด็กเคร อ่ะแล้วก็ได้ S นะฮะ S มีแจกฟรีนะฮะ ไม่ใช่เครื่องดื่มนะ <laughs> โอ้ยมาเดี๋ยวขอลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ เอาละอันนี้มาลองอีกวันหนึ่งนะครับรอบนี้มี discount แล้วนะฮะมาดูว่าเราจะมีประสบการณ์การได้ขอบทองกับชาวบ้านเขาไหมนะฮะ ไป 1,800 ได้ลดมา200ยังไงต้องจัดแล้วนะฮะ GM เขาแจกเพชรเรื่อยๆแล้วก็เอามาใช้นะฟลุป มาลุ้นหายกั้นหายใจฟลุป เช็คแค่มีสีทองด้วยอะไรเดี๋ยวค่อยๆเปิดนะฮะดูจากเศษก่อนแล้วกันนะฮะโอ้ยมีสีทองเว้ยตัวแรกคูเซเดอร์อ๋อแล้วก็เศษเปิดกันไปนะฮะโอ้ยความจริงอีรุยส์นี่ก็ดีนะแบบเหมือนกับเอาลากไปพันทั้งทีมนะฮะ เอาละ2 piece อ้าวมังกรน้ำ เด็กเครโอเคเอาไว้เอาเลเวลมาดูสีทองกันว่าตัวอะไร เฮสเทียวู้5ดาวดีไม่ดีเนี่ยเอาละเป็น5ดาวตัวแรกนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กรอบทองอันแรกมาแล้วยาฮู ขอบคุณครับสวัสดีครับ